สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไปอัปเดตความคิดความรู้สึกของคนที่คุณยังคิดถึง ความคิดความรู้สึกของคนที่คุณอยากรู้ว่าณวันนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ อาจจะเป็นคนที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ได้พูดคุยกันแล้วก็ได้นะคะ ถ้าคุณมีคนที่คุณอยากรู้ความคิดความรู้สึกของเขา เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เป็นความคิดและความรู้สึกแบบไหน แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่าพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน และมันใช่พลังงานของตัวคุณไหม ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะพี่ไพ่ The Tower 9ถ้วย ราชาถือไม้เท้า 9ไม้เท้า 2ถ้วย ราชินีถือไม้เท้า ไพ่ใต้สำรับ The Star พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ พี่หมอมองว่าเป็นพลังงานของคนที่เพิ่งตัดจบความสัมพันธ์ที่คุณยังมีความรู้สึกให้เขาค่อนข้างมาก คนที่คุณยังรัก คนที่คุณยังคาดหวังว่าจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันและมีโอกาสที่จะไปกันต่อได้ในความสัมพันธ์ในระยะยาว แต่สิ่งที่คุณยอมตัดจบเลิกลากันมา คุณเป็นคนตัดสินใจที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เอง เพราะปัญหาต่างๆที่คุณได้พบเจอ คนที่คุณคบหาด้วย เขามีแต่คำพูด เขาเป็นคนที่เจ้าชู้ เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาในความสัมพันธ์ได้เสมอ ไม่เคยมีขอบเขตหรือไม่เคยปิดกั้นโอกาสของตัวเองเลย มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับการที่ต้องทะเลาะกัน เหนื่อยที่จะต้องมาพูดคุยกับเขาในเรื่องเดิมๆซ้ำๆ เขาบอกว่าเขารักคุณ แต่เขาไม่เคยทำอะไรให้คุณรู้สึกมั่นใจได้เลยว่าเขารักคุณแบบที่เขาบอก เพราะคุณรู้สึกว่าคุณยังรักตัวเองได้มากกว่าที่เขารักคุณ เขาไม่เคยแสดงความชัดเจนให้ใครเห็นว่าคุณกับเขามีความสัมพันธ์กันแบบไหน เขาให้แต่ความหวังบอกให้คุณรอ บอกให้คุณคอย วันที่เขาพร้อมเขาจะบอก เขาจะเปิดตัวคุณกับคนรอบข้าง แต่คุณก็รอ รอจนคุณรู้สึกท้อและเหนื่อย และทะเลาะกับเขาบ่อยจนคุณรู้สึกว่าคุณขอหยุด ขอกลับมารักตัวเอง ขอกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง และกลับมาให้ความหวังกับตัวเองด้วยการใช้ชีวิตโสดแบบมีความสุข คุณเลยเลือกที่จะตัดจบความสัมพันธ์กับเขา นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณนะคะว่าในตอนนี้วันนี้เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ10 เหรียญ The Tower 3 ไม้เท้า 10 ถ้วย ไนท์ถือไม้เท้า 1 เหรียญ Strength 6 เหรียญ 3 เหรียญ ไพ่ใต้สำรับ The Fool ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ หลังจากที่คุณตัดจบเลิกลากับเขา หลังจากที่คุณบอกลาเขามา เขารู้สึกว่าทุกอย่างมันกระทันหัน ทุกอย่างมันอยู่ในสถานะที่เขาไม่ทันได้ตั้งตัว หรือไม่ทันได้คาดคิดว่าคุณจะทำแบบนี้กับเขา วันนั้นเขาค่อนข้างที่จะตกใจมากนะคะ ในวันที่คุณบอกลาเขา และขอจบความสัมพันธ์ แต่ในตอนแรกเขายังรู้สึกว่า อยากปล่อยให้คุณไปเป็นอิสระ ในเมื่อคุณไม่พอใจ ในเมื่อคุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเป็น คุณไม่สามารถรับได้ เขาก็ยินดีให้คุณเดินออกจากชีวิตของเขาไป ถึงแม้จะตกใจและไม่ทันตั้งตัว เพราะเขายังรู้สึกว่ามันยิ่งเป็นโอกาสดีที่จะทำให้เขาได้ลองใช้ชีวิตอิสระ ได้ลองไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เริ่มรู้จักคนใหม่ๆ โดยที่ไม่ต้องเกรงใจคุณอีก แต่ว่าสถานการณ์ทุกอย่างหลังจากนั้นมันไม่ได้เป็นไปแบบที่เขาคิด มันไม่ได้เป็นไปแบบที่เขา อยากให้เป็น พอไม่มีคุณในชีวิตจริงๆ เขาเฝ้ารอแต่ข้อความจากคุณ เขาเฝ้ารอแต่การกลับมาของคุณ เพราะในอดีตคุณกับเขาอาจจะเคยตัดจบเลิกลากันหลายครั้งแล้ว แต่ก็เป็นตัวคุณทุกครั้งที่วนกลับไปหาเขา เป็นตัวคุณเองที่บอกเลิกเขาแล้วก็ไปขอโอกาสจากเขา และครั้งนี้หลังจากที่เขาได้ใช้ชีวิตมีความสุขใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีคุณ แต่พอหลังจากที่เขาใช้ชีวิตไปสักพักหนึ่งแล้ว เขากลับเป็นคนที่เผลอมาเฝ้ารอการติดต่อจากคุณ เฝ้ารอข้อความ เฝ้ารอการเจอหน้าคุณ เขามองหาแต่ว่าเมื่อไหร่คุณจะกลับมาขอโอกาสจากเขา เมื่อไหร่คุณจะกลับมาเหมือนที่เคยทำ แต่พอเวลาผ่านไปคุณเงียบหาย คุณกลับไปใช้ชีวิตของตัวเอง คุณกลับไปอยู่กับตัวเอง จนเขารู้สึกว่ามันผิดปกติ ความรู้สึกของเขาในครั้งนี้เขารู้สึกว่าคุณจะไม่กลับมาแล้ว คุณมีความสุขการใช้ชีวิตของตัวเอง คุณดูเข้มแข็งและมีแผนการในชีวิต และแผนการนั้นมันไม่มีเขาอยู่ในนั้น มันทำให้เขาได้กลับมาคิดทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา และการกระทำของตัวเขาเอง หลังจากที่เขาคิดทบทวนดูแล้ว เขาได้คำตอบให้กับตัวเองที่ชัดเจนมาก มันอาจจะเป็นคำตอบในวันที่สาย มันอาจจะเป็นสิ่งที่เขารู้ตัวในวันที่ไม่เหลือใคร ไม่เหลือคุณในชีวิต เขาเพิ่งรู้ตัวว่าเขารักคุณ เขารักคุณมาก เขามองเห็นคุณเป็นคนในครอบครัวมาตลอด และความรู้สึกนี้มันก็ชัดเจน เป็น10เหรียญ เป็น10ถ้วย เขารักคุณมาก คุณคือคนในครอบครัวของเขา และความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณมันไม่เคยเปลี่ยนแปลง แต่ในวันนั้นวันที่คุณอยู่ข้างๆ วันที่คุณยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของเขา เขาละเลย เพราะเขามองเห็นว่าคุณเป็นคนในครอบครัว ที่จะหันกลับมาใส่ใจดูแลเมื่อไหร่ก็ได้ เขาเลยไปให้ความสำคัญกับคนอื่น หรือความสัมพันธ์อื่นที่ไม่ใช่คุณ แต่ในวันที่ไม่มีคุณ เขากลับรู้สึกว่าครอบครัวที่จะสมบูรณ์ ครอบครัวที่จะมีความสุข มันต้องเป็นครอบครัวที่มีเขาและคุณเท่านั้น ในตอนนี้เขากำลังวางแผนมองหาโอกาสที่จะติดต่อคุณมา เขาอยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้ง เขาจะกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาจะยอมคุณทุกอย่าง คุณอยากให้เขาทำอะไรเขาจะทำ เพียงขอให้ได้รับสถานะคนรักสถานะ ที่ทำให้เขารู้สึกมั่นใจและมั่นคงว่าคุณยังรักเขาและมองเห็นเขาเป็นครอบครัวเหมือนที่เขามองเห็นคุณเป็นคนในครอบครัว การกลับมาในครั้งนี้ถ้าในอดีตเขาไม่เคยให้สถานะกับคุณในสายตาคนอื่น คุณกับเขาอาจจะเป็นแค่คนรู้จักหรือบางคนที่เลวร้ายมากกว่านั้นก็คือ ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าคุณสองคนรู้จักกัน ในการกลับมาครั้งนี้ นับตั้งแต่วินาทีที่คุณให้โอกาสเขากลับเข้ามา เขาจะให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ เขาจะบอกคนรอบข้างรอบตัวเขา บอกคนรอบตัวคุณ ว่าคุณทั้งสองคนคบหากันในสถานะไหน แล้วเขาจะทำทุกอย่างให้มันชัดเจนมากขึ้น แล้วการกลับมาในครั้งนี้ของเขา ถ้าคุณให้โอกาสเขา เขาจะรักคุณ จะเทิดทูน จะบูชาคุณ และจะทำทุกอย่างที่ดีเพื่อคุณ แล้วเขาจะปิดกั้นตัวเอง จะไม่เปิดใจ ไม่เปิดโอกาสให้กับคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์อีกแล้ว และเขาจะวางแผนชีวิตที่มีคุณอยู่ในนั้น วางแผนทุกอย่าง ที่มีคุณ การใช้ชีวิตระหว่างคุณกับเขามันจะชัดเจนขึ้น นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูธาตุราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ ชาวธาตุไฟ ราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุไฟ ราศีสิงห์ ชาวธาตุไฟ ราศีเมษสิงห์ธนู คลิปนี้เป็นพลังงานหลักของชาวธาตุไฟนะคะ ถ้าใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ ขอให้น้อมรับพลังงานดีๆกลับไป และพี่หมอรบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้พี่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ